ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการนิเทศกำกับติดตาม การเตรียมความพร้อม การเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 ข้อมูลทั่วไปของสถานศึกษา โรงเรียนอนุบาลบ้านบางพระ ฉิ่งนาวิกอนุสรณ์ศรีราชา กลุ่มโรงเรียนศรีราชา 5 ตั้งอยู่เลขที่ 163 หมู่ 2 ตำบลบางพระ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 3 บริหารงานโดย นางดวงเดือนวินิจฉัย ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลบ้านบางพระ ฉิ่งนาวิกอนุสรณ์ศรีราชา และนางสาวรุ่งรัตน์สุนทรประยูร รองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลบ้านบางพระ ฉิ่งนาวิกอนุสรณ์ศรีราชา จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา 37 คน และมีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 797 คน 24 ห้องเรียน การนิเทศติดตามความพร้อม การเปิดเรียนภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 ด้านความปลอดภัยของสถานศึกษา โรงเรียนมีการจัดการด้านสวัสดิภาพของนักเรียน มีการจัดให้บริการดูแลด้านโภชนาการและสุขภาพ มีการป้องกันภัยธรรมชาติ มีแผนการป้องกันโรคและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 มีการป้องกันภัยยาเสพติดและสารเสพติดทุกรูปแบบ มีการป้องกันความรุนแรงในสถานศึกษาและนอกสถานศึกษา มีการป้องกันการเล่นการพนันออนไลน์ ด้านการเสริมสร้างโอกาสในการเรียนรู้และสร้างภูมิคุ้มกัน โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียนครบ 100% มีจัดกิจกรรมเกี่ยวกับการสอนซ่อมเสริม ชดเชย หรือกิจกรรมเสริมทักษะเพิ่มเติมให้กับนักเรียน มีการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย ตามความถนัด ความสนใจ และเหมาะสมกับวัยของผู้เรียน มีการพัฒนาทักษะด้านวิชาการ ทักษะอาชีพ ทักษะการดำรงชีวิตอย่างต่อเนื่อง มีการจัดกิจกรรมแนะแนวให้กับนักเรียน มีนักจิตวิทยาโรงเรียนประจำสำนักงานเขตพื้นที่ ลงพื้นที่เพื่อส่งเสริม ป้องกัน เฝ้าระวัง แก้ไขปัญหา มีการจัดกิจกรรมเสริมสร้างความรู้ ความเข้าใจ เพื่อตระหนักถึงภัยที่จะเกิดขึ้นจากการใช้อินเทอร์เน็ต และเทคโนโลยี รวมถึงการป้องกันภัยคุกคามจากอินเทอร์เน็ต และเทคโนโลยี ด้านเครือข่ายและการสร้างความร่วมมือ มีการประสานเครือข่ายและสร้างความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อร่วมกันดูแลรักษาความสงบเรียบร้อย และความปลอดภัยของสถานศึกษา มีการประสานเครือข่ายและสร้างความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อร่วมกันจัดกิจกรรม เสริมทักษะชีวิต บูรณาการความร่วมมือ การรู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลง มีการอำนวยความสะดวกในการปฏิบัติงานของพนักงานเจ้าหน้าที่ส่งเสริมความประพฤติในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ด้านการจัดสนับสนุนค่าใช้จ่าย โรงเรียนถือปฏิบัติตามแนวทางของโครงการสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการศึกษาทุกระดับชั้น มีการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยคำนึงถึงความปลอดภัย ถูกต้องตามระเบียบแบบแผนของทางราชการ มีขั้นตอนการปฏิบัติเมื่อเกิดเหตุ และมีการกำหนดปฏิทินซักซ้อมการเผชิญเหตุ จุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 3 ด้านการบริหารจัดการ มีการจัดประชุมครู บุคลากร ผู้ปกครอง และนักเรียนก่อนเปิดภาคเรียน มีคำสั่งการจัดชั้นเรียนและมอบหมายงานให้ครู รับผิดชอบตรงตามความรู้ความสามารถ มีแผนปฏิบัติการสอดคล้องกับนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 3 มีข้อมูลสารสนเทศด้านการอ่านออกเขียนได้ และการอ่านคล่องเขียนคล่อง มีแผนการดำเนินงาน กำกับติดตาม การปฏิบัติงาน และการจัดการเรียนรู้ ด้านอาคารสถานที่ มีห้องเรียน ห้องปฏิบัติการ ห้องสมุด และสภาพแวดล้อม สะอาด เอื้ออำนวยต่อการจัดการเรียนรู้ ห้องผู้บริหาร ห้องพักครู ห้องธุรการ สะอาดเรียบร้อย เอื้อต่อการปฏิบัติงาน ปัญหา อุปสรรค ข้อจำกัด และข้อเสนอแนะ 1. งบประมาณไม่เพียงพอในการพัฒนาตามนโยบาย 2. จำนวนบุคลากรไม่เพียงพอในการจัดการเรียนการสอน เนื่องจากมีบุคลากรได้รับการย้ายกลับภูมิลำเนา 3. จำนวนนักเรียนในปี 2567 ในแต่ละระดับชั้นมีปริมาณเพิ่มมากขึ้น 4. การติดตามนักเรียนที่ไม่มาโรงเรียนตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนมีความยาก เนื่องจากผู้ปกครองบางคนไม่ให้ความร่วมมือและไม่สามารถติดตามนักเรียนให้มาเรียนตามปกติได้ ข้อเสนอแนะ 1. ควรส่งเสริมและมีการพัฒนานักเรียนในทุกๆด้านอย่างต่อเนื่อง ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการการนิเทศกำกับติดตาม การเตรียมความพร้อม การเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567